ตุดโดนตัวเดียวกันยิงเหรอหรือว่าคนละตัว
อ้อมแล้ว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 
อ้อมไหนอ้อมไหน อ้อมซ้ายอ้อมขวา
นี่อยู่นี่
โอเค
เบิดก่อน เฮ้ยเชี่ย
นี่ สวย ไอ้โง่
โอเคครับ ดูหน่อยดูหน่อย
เดี๋ยวจะปาระเบิดอีกลูกนึง
ดูหน่อยปั๊มยาก่อน ไอ้เย็นไอ้หำ
เพื่อนมันไง
ไม่ตายเดี๋ยวผมซ้ำให้
เออ เอาแม่งให้ตาย <laughs> เอ้าทำไมเงียบไปอะระเบิดเองอะ อ๋อมีระเบิดวง หนุ่มระวังอยู่ไหน
นี่แหละอยู่ด้วยกันนี่แหละ
น็อก อย่าให้มันรอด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 
หนึ่งละ